Round one game one 泥沼スイング บ่อพักใจ
วันนี้ผมจะยอมให้คุณบอกให้หมดแล้วว่าคุณกลัวอะไรบ้าง
ผมไม่บอกเด็ดขาด
ทำไมถึงไม่บอก
ไม่บอก
ก็บอกเขาได้เลยบอกแต่เราบอกเขาเองแล้วกัน
ว่า
ไม่มีกบ
ตายแล้วน่าเสียดาย
ไม่มีแมงมุม
กิ้งก่ามีไหม
ไม่มี
ว่าตายแล้ว
แต่ว่าขอเชิญชิงช้า
อ๋อถ้างั้นมีแน่ชิงช้าโอเค
มีจระเข้ไหม
มีหรือเปล่าวะ เอามีไหม
อ้าวชิงช้ามาเชิญคุณเบิร์ตครับเอาไมค์พี่บอลเลยครับผม อ่ะนั่งเลย นะครับเอามือคล้องไว้จับไมค์ให้มั่นนะครับร้องเพลงอย่าหยุดอย่างที่รู้กันที่สำคัญอย่าให้ขั้วไมค์เนี่ยโดนน้ำเป็นขาดเพราะว่าถ้าเกิดดับปุ๊บเราเริ่มใหม่ นะครับผม ไม่น่าจะช็อต นะ แต่ถ้าดับเริ่มใหม่ผมว่าช็อตยังดีกว่าเริ่มใหม่เชื่อผม อ้าวพร้อมแล้วชิงช้าขึ้นครับ ความสูงกลัวไหม
ไม่ค่อยกลัวครับ
ดีมากแต่เราไม่ให้อยู่นานหรอกเดี๋ยวเราให้ลงละ ความสูง กับน้ำกลัวอะไร
ความสูงเริ่มกลัวแล้วฮะ
ความสูงเริ่มกลัวนะเพราะฉะนั้นขอเชิญบ่อพักใจครับ พร้อมหรือยังครับคุณเบิร์ตที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลง
พร้อมครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะ ขอร้อง อย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้กับคุณเบิร์ตพร้อมกับเพลงโรคประจำตัวครับ
Killer Karaoke สตาร์ท
น้องได้ใช่กันนะโดนเธอสมองเจ็บตาตลอดเวลาว่าจะทำอะไรเหมือนเป็นผู้ชายเจ้าชู้ ฉันเลือนแต่เพลอไปมองผู้หญิงบางคนผู้ชายทุกคนไม่ได้ตั้งใจก็ใจมันเพลอ พยายามจะคุยกับใจเธอก็ใจว่าทำไมผู้ชายชอบดู ชอบมองผู้หญิง ไอ้ ธรรมดาถ้ามองไปจากคนไอ้ ฉันก็คงไม่อาจห้ามใจก็เพียงไม่อยากรู้ไอ้ รู้รักเธอแค่ไหน แต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยบอก รู้สึกอึดอัดใจ อยากระบายให้เธอได้รู Hey one two three ได้เป็นคนที่เก่งเลยไม่อยากจะบอกว่ายืนชูแต่เธอก็ใช่ก็โอเคทำไมก็ใช่กันดูสิโอ้โห จะต้องมาค่ะมาที่เออาร์เค กูอยากให้จำฉันมองกับสาวสวยเธอด้วยกับความสับเป็นเพลงก็ให้ใช่ก็เป็นน้ำแรงโอ้โห เราไม่ได้หลับไอ้ ไม่บอก ไอ้ โอ้โห ขึ้น โอ้ยโอ้ย พอแล้วเจ็บ โอ้ย โอ้ย โอ้โห
เป็นไง
ไม่มีกบ
บอกแล้วว่าไม่มีกบ ไม่มีแมงมุม
โอ้ย
จระเข้พี่บอลบอกไม่แน่
ครับ
แต่ที่แน่ๆงูเพียบ
อันนี้ผมมารายการหรือมาศาลเจ้าแม่งูเนี่ย
รู้สึกไงชินเลยไหม
โอ้ย
โอ้โห
ชินเลยไหม
โอ้ย โอ้โห
เป็นไงบ้างฮะ
โอ้โห
โดนงูกัดเหรอ
เปล่าครับกำเชือกแทบขาดเลยฮะ
กำกัด แต่ว่าคุณร้องเพลงตลอดจริงๆไม่ได้หยุดเลย
สุดยอด
และต้องบอกว่าเสียงมีเอกลักษณ์มากๆเอาขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบิร์ดครับ
ผมก็
Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง